สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านและที่ดินดีๆนะครับ วันนี้มีที่ดินขนาด 47 ไร่ 1 งานกับอีก 52 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนด อยู่ที่ตำบลหนองอีชุนนะครับอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมบ้านบึงนะครับ ตัวที่ดินก็มีน้ำไฟฟ้าและก็ถนนพร้อมแล้ว ห่างจากถนนใหญ่ 331 ประมาณ 500 เมตรนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1,800,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ คุณธนวัฒน์ 062-962-3697 ขอบคุณครับ